แนว พนา ป่านี้ ที่อังคณี กับนา ประวัติการ บ้านเกิด มีของประสาท หนึ่งสิ่ง ที่เรา รู้ความเกี่ยวกับความ เป็นของโบราณ มีฤทธิ์ เราเก็บเอาไว้ คู่ชีวิต เพื่อเป็น นิมิตขวัญ ปิง อันคุณค่า ความคม ฟันต้นไม้ลม ล่วงหล่น ให้คน ออกครบ เจ็ดคน ฟันได้ แยบยลอย่างยิ่ง อันความคม ความนี้ เมื่อใคร ดวงดี ยกได้ ที่เป็น เนื้อคู่ อยู่ไกล เชื่อมโยงสายใย กับหญิง รอวาสนา จะมา สนองอยากพบ ได้เจอ คู่จริง ขอบคุณจ้า
ขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้นะครับศิลปินขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับนั่งชมงานการแสดงครับวีรบุรุษสิงห์รา
ฉันเองนะมีชื่อว่าอัคนีจ้ะแม่จ๋า อัคนีนะเป็นสาวชาวป่าที่พ่อแม่นะก็ตายห่าไปหมดแล้วทิ้งฉันไว้คนเดียวก่อนจะตายนะทิ้งอีขวานเล่มนี้เอาไว้เขาบอกว่ามันเป็นขวานวิเศษมีน้ำหนักถึง เจ็ดพัน ตันฟันต้นไม้ที่คนโอบทั้งเจ็ดคนน่ะชับเดียวคาดกลางเลยแม่ที่สำคัญนะไอ้ขวานเล่มเนี้ยใครก็ไม่สามารถจะยกได้มีคนเดียวที่จะยกได้ก็คือชายที่จะต้องมาเป็นผู้รองของอัคนีแน่ๆว่าแล้วไม่อยู่ช้าจะดีกว่าจะออกตามหาเนื้อคู่ไม่รู้ว่าจะเป็นใคร
ความหวังตั้งใจหมายออกติดตามหาเนื้อคู่ ดูซิว่าจะได้พบกับเนื้อคู่หรือเปล่า
เออ จะเดินทางเออ ไม่อยู่ช้า เอออัคนีมุ่งหน้า หาเนื้อคู่ แต่งตัวก่อนนะเจอผัวเดี๋ยวจะไม่สวย
ออกติดตามหาเนื้อคู่ เวลาชมการไล่รำจากน้องวาลิสาพรเพชรครับในบทบาทของอัคนี เฮ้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 ฮิเฮ้ เชิญเชิญ
เจ็บหมดเลยดูสิเนี่ย เดี๋ยวไม่สวย ถ้าชักขึ้นมาหาผัวไม่ได้ รีบไปจะดีกว่าเดี๋ยวตะวันจะพบพร่ำ
และแล้วเดินทางออกติดตามหา เนื้อคู่ของตนเอง อะไรจะเกิดขึ้นแล้วทุกผลงานการแสดงครับจากทีมงานพระเอกหวานไปตลอดทองหยอดลูกนารายณ์ภูมิใจเสนอวีรบุรุษสิงหรา เหมือนบุพเพนำพา ให้สิงหราออกจากแผ่นดิน เหมือนฟ้าบันดาลสวรรค์บันดลให้ทั้งสองคนได้มาพบหน้ากันเฮ้ยชั่ว อะไรจะเกิดขึ้นครับเมื่อทั้งสองมาประจันหน้ากัน เฮ้ยเฮ้ย
อะไรเนี่ย
อัคนีโกรธเคืองเรื่องเบื้องหลังไม่แวะไม่ระวังเอ่ยมาชนเรา
น้อยน้อย เธอตั้งหากต้องขอโทษฉัน
แกไม่น่าจะขอโทษค่ะ
สิ่งอะไรโมโห
แสงโอหาจึงกวัดแกว่ง
เอามา
สาตาเอ้ยเข้าวงนะ
ท่านผู้ชมครับสองของวิเศษสองสิ่งมาเจอกันแล้ว
แม่ แม่ก็มาสิวะ
เกิดการต่อสู้ครับพี่น้อง เมื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อาวุธทั้งสองมาพบกัน
อีกด้านหนึ่งมีกระบองวิเศษอีกด้านหนึ่งมีขวานวิเศษเพราะฉะนั้นเมื่อของวิเศษทั้งสองสิ่งมาเจอกันอะไรจะเกิดขึ้นครับวีรบุรุษสิงหรา
ฟ้าร้องแผ่นดินสะเทือน เมื่อสองสิ่ง มีอานุภาพมาปะทะกันครับพี่น้อง
เออเร็วจังเลย น่าด้วย
เฮ้ย
เอ๊ะท้าทายนะเข้ามา
ทั้งสิงหราพร้อมด้วยอัคนี อ้าว
เฮ้
อานุภาพ ของศักดิ์สิทธิ์ปะทะกันครับพี่น้อง
ไอ้น้อง ไอ้ไม้ตีพริกแกเนี่ยทำขวานข้าล่วงเลย
เดี๋ยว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  พูดจาอะไรเนี่ยไม่ให้เกียรติของวิเศษของฉันเลยนะ นี่มันไม่ใช่ไม้ตีพริก นี่คือสัญลักษณ์ของของที่อยู่กับยามประจำตัวเลยเนี่ย
อะไร
ยามเขามีอะไรเขามีกระบอง
เนี่ยอะไรกระบอก
นี่คือกระบองกระบองป่าโมกนะ
โอ้โห ทำไมอ่ะ
กระบองวิเศษ
เนี่ย ไม่ต้องมาพูดมากไอ้ไม้ตีพริกแกเนี่ย มันวิเศษแค่ไหนวะขวานข้าวิเศษขนาดนี้ทำขวานข้าล่วงเนี่ย
นี่นี่ เยหน้าดำ
เฮ้ย มาเรียกหน้าดงหน้าดำจะดำก็ดำแต่หน้าเว้ยไอ้นั่นไม่ดำ
อะไร
หัวใจ
ฉันก็นึกว่าไอ้นั่น
อะไร
ขาแขนไง
แล้วไป
นี่เธออย่าดูถูกของพิเศษของฉันนะ
ทำไม
เยคนนี้ นี่คือกระบองวิเศษหนักเจ็ดพันตัน มนุษย์ทั่วไปเนี่ยไม่สามารถยกได้หรอก
ขี้โม้
แล้วของเธอล่ะ ฮะไอ้ไอ้ไอ้ขวานจอกกระหลอกเนี่ย
นี่นะ อะอะไรจะกระลัก
ก็ขวานที่มันของเด็กเล่นไง
ของเด็กเล่นอะไรหนักตั้งเจ็ดพันตันใช่ไหมโว้ยนี่ไอ้ต้นไม้ใหญ่ๆที่คนโอบเจ็ดคนเนี่ยขวานขึ้นฟันชับเดียวคาดกลางเลย
นี่เธอนี่อย่ามาดูถูกหรือว่าอย่ามาขี้คุยดีกว่านะของฉันน่ะมีหนึ่งสิ่งสำคัญ ถ้าหญิงใด ที่ยกกระบองของฉันขึ้นนั่นคือเนื้อคู่ของฉัน
เฮ้ย แกพูดเล่นปะเนี่ย
เอ้าฉันพูดจริงๆดิเด็กคนนี้
นี่ไอคนนั้นข้าจะบอกอะไรให้นะเว้ยขวานข้าเนี่ยแม่ข้าก็บอกเอาไว้คนเดียวที่จะยกได้คือว่าที่ผัว
อ่ะ ฉันว่าผู้ชายคนที่ยกได้คงจะโชคร้ายน่าดู
โอ้โห ปากดีนะกูจับทำผัวงานไหว้ครูเนี่ยแหละ
นี่ เด็กคนนี้
ว่าไงไอ้คนนั้น
ฉันอยากจะรู้จริงๆฮะเธอเนี่ย เป็นใครมาจากไหนฉันรูปร่างหล่อๆอย่างนี้
เอาใจพูด
มีนามว่าสิงหรา
สิงหรา
ถูกต้อง
โอ้โห รูปร่างหน้าตาพอใช้ได้เฮ้พอไปวัดไปวาเฮ้ สิงหรา ฉันเนี่ยมีชื่อว่า นอโซ นางสาว อัคนีจ้า
อ๋อโสเพณี
ไว้ อัคนีอัคนีที่แปลว่าควายอ่ะ
ไฟ
เออ
อ๋อฉันรู้แล้วว่าทำไมชื่ออัคนี
ทำไม
ต้องไหม้ซะขนาดนี้
อย่ามาดูถูกปากมากนักนะเอ๊ะ
เอา
ใครอยากจะลอง
ยังไง
ขอจับหน่อยได้ไหม
เฮ้ย นี่จะบ้าบอ
ขอจับหน่อยสิ
มาจับอะไรของเขา
ขอจับหน่อย
จับอะไร
ถ้าจะกำซะให้บี้แรกคามือเลย
พูดซะ เอาอย่างนี้
ใครอยากจะกำกระบอกของแกเนี่ยอยากลองดูยกได้เปล่า
อ๋อ อยากลองของ
แน่นอน
ถ้าเธอมีของดี ฉันก็มีของดีเอาอย่างนี้ ฉันหยิบของเธอ
ยิบอะไร
หยิบขวาน
อ๋อแล้วไป
เธอหยิบของฉัน ลองดูถ้าใครยกไม่ขึ้นคนนั้นเป็นฝ่ายแพ้นะ
เอาสิกลัวซะที่ไหนล่ะ
มาถ้าแน่จริง
โน่กระบอกเจ๊เป็นล้าน
ของน้องก็ดี ของพี่ก็เด็ดอันของ วิเศษทั้งสอง
พอกูเสียงแห้งขยี้ใหญ่เลย อันนี้ของพี่ อันนั้นของน้อง เมื่อพี่ เรียกร้อง ไม่ลา
ลูกผู้ชายต้องกล้า ให้ดินฟ้ากึกก้อง
มา ลงมา หยิบของ
ทะลึก
กันและกัน
ยื่นมา
อะไร ควานให้อยู่รถ
มา
เนื้อ
ตา
เขามีเนื้อคู่ ที่รักกันครับพี่น้อง
แม่จ๋า
จึงหยิบของพิเศษ
รักผัวพี่เถอะ
ของกันและกันได้
และแล้ว ว้าว
ผัวจ๋า
เฮ้ย
เอ้า จะเป็นอะไรอะ
โอ้ยเล่นซะหลังแอนหมด
ผัวจ๋าเนี่ยข้าเคลียร์กระบองก็ได้แล้ว
โอ้ยไม่อัคดี นี่ใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆอย่าเพิ่ง
ไป ไปเลยไปโรงแรม
ไป <laughs> อย่าเพิ่งแสดงว่า ฉัน คงจะเป็นเนื้อคู่ของเธอ เอาละ ถึงแม้ว่าเธอจะหน้าดำแต่น้ำใจของเธอก็อาจจะดีไม่ดำเหมือนหน้า
ดำแต่หน้าไอ้นั่นไม่ดำแล้ว
อะไรเหรอ
ใจเลยแหละ
เนื้อคู่
เมื่อได้มองได้จ้องนางเห็นกระจ่างด้วยสายตา แล้วเนื้อทองได้จ้องมา เห็นวาจา ประสาใจ
สายตาพี่ชวนชานน้องจงเมินทำเขินอาย เมื่อสายตาของพี่ชาย
หอมจัง
มีความหมายมองมา
ทั้งอัคนีพร้อมด้วยสิงหราครับพี่น้อง มาพบกัน
เหมือนสอนศิลเรากินกัน เหมือนสวรรค์ประทานมา ให้บุพเพได้ นำพา สองเรามาอยู่คู่ กัน
ปากหวานมันเขินแย่เลยเป็นอะไรแล้ว
ยังไม่คุ้น
เดี๋ยวก็คุณ
อัคนีหน้าดำ ชื่นชอบขอบใจ
สิบสองของร่างกายน้องมอบให้ดวงชีวัน ทุกถ้อยคำที่จำนั้น พี่ต้องรักด้วยสัจจา
สู้เฮ้เชิบเชิบเชิบ
ก็ดีๆนะระวังจะพุ่งเข้าไปนะ
เชิบเฮ้
เกี่ยวพี่นั้นคอเกี่ยว
เกี่ยวอะไร
เกี่ยวพี่นั้นคอเกี่ยว
ตายก็เกี่ยว
เกี่ยวพี่นั้นคอเกี่ยว เกี่ยวพี่นั้นคอเกี่ยวพี่รักน้องคนเดียว รักหนึ่งเดียวจะแม่ ขวัญตา
เกี่ยวสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะ เกี่ยวน้องให้พี่เกี่ยว เกี่ยวน้องให้พี่เกี่ยวเกี่ยวน้องให้พี่เกี่ยว เกี่ยวน้องให้พี่เกี่ยวน้องเหมือนรวงข้าวคอยเขียวรอคงเขียวของพี่ยาว
เกี่ยวพี่นั้นคอเกี่ยวชักชักเกี่ยวละพี่นั้นคอเกี่ยวเกี่ยวพี่นั้นคอเกี่ยวชักชักเกี่ยวละพี่นั้นคอเกี่ยวพี่รักน้องคนเดียวรักหนึ่งเดียวจะแม่ขวัญตา
ชอบเฮ้เฮ้เชิบเชิบ
เกี่ยวน้องให้พี่เกี่ยว เกี่ยวน้องให้พี่เกี่ยว
เออ
เกี่ยวน้องให้พี่เกี่ยว เกี่ยวน้องให้พี่เกี่ยวน้องเหมือนรวงข้าวคอยเขียวรอคงเขียวของพี่ยาว ไปกลับบ้านกันดีกว่า
รักย่อมเข้าใจในรักท่านผู้ชมได้สิงห์รายืนยั้งไว้ก่อน